เปิดบ้านเงาะกชกรนิมากรหน้าไม่เปลี่ยน 12 ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในเรื่องนางทาสกับคุณกชกรนิมากรหรือเงาะที่ได้มีโอกาสมาเปิดใจ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่เราคุ้นตา วันนี้เธอได้มาเปิดใจถึงเรื่องความรักกับนักแสดงรุ่นน้องแดนดนัยที่เคยศึกษาดูใจกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เงาะกชกรเล่าว่ามีข่าวว่าเราคบกับรุ่นน้องอายุน้อยกว่า แต่เราไม่ได้คบกันเหมือนเป็นความรัก มันไม่ใช่ เพราะคบกันแค่ช่วงสั้นๆ เขาบอกว่าเราดูเป็นผู้หญิงบุคลิกภาพดี สวย เป็นคนที่ดูแลตัวเอง ด้วยอายุขนาดนี้ยังดูแลตัวเองได้แบบนี้ เขาเลยให้ความสนใจเข้ามาคุยด้วย ก่อนหน้านี้ตัวเองไม่ชอบเด็ก เพราะตัวเองเป็นคนทำงานเยอะ แล้วเวลามีคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันมาจีบมาคุยด้วย เหมือนมีความรู้สึกคุยกันไม่รู้เรื่อง เราชอบคนที่โตกว่า เพราะเขาจะให้คำแนะนำเรา อย่างเช่นเวลาเราทำอะไรผิด ถ้ามีแฟนวัยรุ่นด้วยกันก็จะคอยซ้ำเติมกันมากกว่า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังที่ใครหลายคนชื่นชอบมากๆ อย่างสาวเงาะกชกรนิมากร โดยเงาะรับบทเป็นแม่ของนางเอก สุวนันท์คงยิ่ง และบทตัวประกอบในเรื่องอื่นๆ เช่น พรพรหมอลเวง จากนั้นจึงเข้าประกวดนางสาวไทยเมื่อปีค.ศ. 1993 ได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 จากนั้นมีผลงานละครและภาพยนตร์เรื่องต่างๆ ในบทที่โดดเด่นขึ้น อาทิ นางทาส ทัดดาวบุษยา แหวนทองเหลือง หัวใจใครจะรู้ เป็นต้น โดยปัจจุบันแม้เธอจะเป็นสาวโสด แต่หากใครติดตามชีวิตของเธอในอินสตาแกรมส่วนตัว ก็จะพบเห็นเธอถ่ายรูปกับหลานสาวตาน้ำข้าวสุดที่รักลงอยู่เสมอ ซึ่งความสนิทสนมนี้เองทำให้ใครหลายคนคิดว่า สาวเงาะกชกรไปแอบมีลูกสาวมาตอนไหน เพราะหน้าตาสวยเหมือนคุณอามากๆเลยทีเดียว โดยสาวน้อยคนนี้มีชื่อว่าน้องฮานัน เรียกได้ว่าหากใครอยากไปชมความน่ารักของสาวน้อยคนนี้ ก็สามารถไปติดตามกันได้ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเงาะกชกร สำหรับทางด้านชีวิตส่วนตัวของสาวเงาะกชกรนั้น เธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์ภาคพิเศษรุ่น 4